สวัสดีค่ะสาวๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิ๊บจะเอา item หนึ่งนะคะ ที่เชื่อว่าสาวๆหลายคนกำลังกรี๊ดกันอยู่แน่นอนนะคะ นั่นก็คือ palette นี้ค่ะ palette ของ Anastasia Beverly Hills Nicole Guerriero Glow Kit นะคะ palette นี้นะคะเป็น palette Glow Kit ไม่ใช่อันใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาออกเป็นตัว Aurora Palette ออกมานะคะ ซึ่งบอกตามตรงว่าตัว Aurora Palette เนี่ยกิ๊บคงไม่ซื้อเพราะว่าสีมันออกจะแบบ แฟนซีไปหน่อยอย่างเช่นสีม่วงสีฟ้าอย่างเงี้ยคือกิ๊บรู้สึกว่ามันไม่สามารถเอามาใช้จริงได้นะคะ แต่ว่า palette ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกก่อนหน้า Aurora แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังพอหาได้อยู่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น limited edition เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ บอกเลยว่าดูคลิปนี้เสร็จแล้วรีบออกไปหาซื้อเลยนะคะ palette นี้นะคะกิ๊บซื้อที่อเมริกานะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ซื้อที่ร้าน Sephora นะคะ คิดเป็นราคาไทยนะคะ ก็อยู่ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย ประมาณนี้นะคะ คิดยังไม่แน่ใจว่าราคาที่เข้าเมืองไทยแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ กิ๊บเท่าที่เข้าใจเนี่ยกิ๊บเข้าใจว่าที่เมืองไทยเนี่ยร้าน Sephora ไม่ได้เอาตัวนี้เข้ามาขายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสั่งเนี่ยคงต้องเป็นสั่งแบบร้านออนไลน์แบบนั้นมากกว่านะคะอ่ะมาดูกันก็คือหลายๆคนก็คงรู้ว่าช่วงนี้กระแสมันฮิตเรื่องของไฮไลท์มาก ไม่ว่าแบรนด์ไหนแบรนด์ไหนเนี่ยก็ออกไฮไลท์มาใช่ไหมคะ แต่ก่อนเราก็คิดว่าเรามีไฮไลท์สีเดียวก็คงพอแล้ว แต่ว่าอย่างเดี๋ยวนี้คือไฮไลท์มันเหมือนเป็น item หลักที่แบบใครๆก็ต้องมีอะเนอะอย่าง palette นี้นะคะ หน้าตาด้านหน้านานะคะ มาดูด้านหน้าด้านนอกกันก่อนนะคะ หน้าตาด้านนอกเนี่ยเป็นเหมือนกับกระดาษ cardboard นะคะ แต่ว่าก็ทำมาสีสวยดีนะคะ แล้วก็ตรงกระดาษเนี่ยมันจะมีเป็นวิงวิงด้วย มันเป็นวาวาวิงวิงนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วก็ดูมีราคาดีเหมือนกันนะคะ เอ่อ เปิดมาด้านในนะคะ ไม่มีกระจกนะ แล้วก็จะมีไฮไลท์ทั้งหมด หก สี บอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยกิ๊บเห็นรูป promo ของ palette นี้เสร็จแล้วเนี่ยกิ๊บไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เพราะกิ๊บรู้สึกว่า สีมันดูแฟนซีมาก อย่างเช่นสีขาว สีส้ม สีชมพูอะไรเงี้ย คือกิ๊บรู้สึกว่ามันดูเป็น palette ที่ไม่ค่อยสีเหมือนกับไฮไลท์เท่าไหร่เลยนะคะ แล้วก็เห็นหลายคนเธอแล้ว เห็นหลายคนใช้แล้ว แล้วก็บอกว่าดี แต่กิ๊บก็ยังไม่อยากได้นะคะ จนมีอยู่วันหนึ่งกิ๊บเข้าร้าน Sephora ค่ะ แล้วไปได้ลองเนื้อ พอปาดเนื้อลงไปดูเท่านั้นแหละ คือเดินไปจ่ายตังค์เลย เพราะว่าเนื้อเขาดีมากจริงๆ แล้วเดี๋ยวกิ๊บจะมา swatch แล้วก็เดี๋ยวจะมาวิจารณ์ให้สาวๆดูกันว่าทำไมกิ๊บถึงหลงรัก palette palette อันนี้นะคะอ่ะก็บอกก่อนนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นวีแกนนะคะ cruelty free นะคะ อายุการใช้งานอยู่ที่ สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็ผลิตในประเทศจีน ส่วนหลายๆคนที่สงสัยว่า Nicole Guerriero ที่มาร่วมมือกับ Anastasia ทำ palette ออกนี้ออกมาเนี่ยคือใครนะคะ เขาเป็นยูทูบเบอร์ชาวอเมริกานะคะ ซึ่งแบบทำคลิป YouTube มาหลายปีมากแล้ว แล้วกิฟก็ได้มีโอกาสไปดูคลิปของเขาด้วย คลิปของเขาก็สนุกดีนะคะเอาล่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เรามาดูสวอตของ หก สีนี้กันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะคือสวัสดของทั้งหกสีที่กิ๊บเอามาให้ดูนะคะ อย่างที่เห็นนะคะว่าสีแรกนะคะ จะดูมีอมชมพูนิดๆนะคะ ซึ่งกิ๊บว่ามันกำลังน่ารักดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนสี Forever Young นี่ก็ดูเป็นสีที่ใช้ได้เรื่อยๆนะคะ สี Daydream เนี่ยส่วนตัวกิ๊บว่ามันอมส้มไปนิดนึงนะคะ แล้วถ้าปัดบนแก้มเนี่ยกิ๊บว่ามันดูไม่เหมาะกับการเป็นไฮไลท์นะคะ Forever Lit เนี่ยเป็นสีที่น่าสนใจมากนะคะ สีที่สี่เนี่ยคือเป็นสีขาวที่มีอมประกายเป็นอมม่วงๆนิดๆอมฟ้าๆนิดๆเกือบจะเป็นแบบโฮโลแกรมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครตอนนี้ที่ยังอินกระแส holo นะคะ ซื้อ palette นี้นะคะ ก็ได้หนึ่งสีที่เป็นโฮโลแกรมมาแล้วด้วยนะคะ สี Glow Getter เนี่ยเป็นสี standard ของไฮไลท์เลยนะคะ อมสีทองทองนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นสีที่ใช้ได้ตลอด แล้วก็เป็นสีที่ทาขึ้นมาเป็นไฮไลท์แล้วก็สวยนะคะหนึ่งสี่สามเนี่ยนะคะจะมีความสว่างน้อยกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยมันคล้ายๆกัน ส่วนตัวคิดว่าสองสีท้ายเนี่ยมีความคล้ายกันมากนะคะ แต่เข้ามาให้ดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าเนื้อสีนะคะ มีความเป็นประกายนะคะ มีความเป็น metallic นะคะ แล้วก็คือมันเหมือนเป็น foil eye shadow นะคะ คือในเนื้อมันเนี่ยมีความเป็นประกายสูงมากเลยนะคะไปเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่า มันมีความเป็น glitter นิดๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในตัวของมันเองเนี่ยคือจะมีความวาวด้วยเนื้อของมันเองแล้ว แล้วก็มี glitter ด้วย ซึ่งมันจะแตกต่างจาก ตัวไฮไลท์ยี่ห้ออื่นๆที่กิฟเคยใช้นะคะ อย่างของ Becca นะคะ ตัวนี้ที่เป็นตัวโปรดของกิฟนะคะ หรือว่าอย่างยี่ห้อหลายๆยี่ห้อเนี่ย คือมันจะตัวของ Becca เนี่ยมันจะออกเป็นแบบดูวาวนวลๆนะคะ โดยที่ glitter เนี่ยจะเล็กมากแล้วมันไม่ คือมันไม่เชิงเรียกว่าเป็น glitter ด้วยเหมือนกับเนื้อแป้งมันเนี่ยมันมีผลึกที่มันกระจายแสงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทาลงไปบนโหนกแก้มแล้วเนี่ยมันจะมีดูมีความนวลดูมีความเนียนนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เห็นเป็น glitter ชัดเจนนะคะ มันจะต่างกันกับของ Anastasia Nicole Guerriero ตัวนี้ที่เนื้อของมันเนี่ยเห็นเป็น glitter ชัดเจน แต่ glitter ของมันเนี่ยก็ยังมีความเล็กละเอียดอยู่ แต่มันเป็น glitter แน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงที่ได้จากตัวไฮไลท์ของตัว Nicole Guerriero ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเด่นชัดมากกว่า แล้วก็เวลาเห็นทาลงไปที่ตรงโหนกแก้มแล้วเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าคุณทาไฮไลท์มา เพราะฉะนั้นตัว palette นี้เนี่ยกิ๊บบอกเลยว่ามันจะเหมาะกับคนที่ชอบให้เห็นไฮไลท์ชัดเจน ชอบให้คนรู้เลยว่าวันนี้แต่งหน้าจัดมามีไฮไลท์อยู่บนหน้านะคะ ถ้าใครอยากได้ยี่ห้อที่มันแบบดูไม่ชัดมากๆเลยจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ไปลองของ Hourglass นะคะ ซึ่ง Hourglass เนี่ยเนื้อมันจะละเอียดมาก เนื้อมันจะเหมือนแป้งเลยนะคะ แล้วปัดลงไปเนี่ยหน้ามันจะนวลๆเนียนๆนะคะ แล้วก็ดูแบบมีมีออร่า แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับการปัดไฮไลท์เลย เหมือนอย่างที่กิ๊บสวัสดให้ดูนะคะ ว่าถึงแม้ว่าเป็นสีชมพูอย่างสี Kitty Cat เนี่ยซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้สีชัดอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ glow ออกมาเนี่ยมันสวยมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าอย่าได้ไปกลัว กับสีที่เห็นใน palette อย่างนี้นะคะสำหรับ palette นี้คิดว่ามันใช้เป็น everyday use ได้นะคะ แล้วก็สีมันไม่ได้แฟนซีมากเกินไปสำหรับคนที่ต้องการอะไรท้าทายท้าทายนะคะ แต่ว่าต้องการอะไรที่มันคุ้มค่าด้วย เพราะกิ๊บบอกตรงๆว่า palette นี้เนี่ยในราคาที่กิ๊บซื้อมา สี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยกิ๊บว่าไม่แพงเลยนะคะ กับการที่ได้ไฮไลท์ต้อง หก สีแบบนี้นะคะ ถ้าคุณต้องการอะไรที่เริ่มท้าทาย มีความแปลกใหม่ แต่ยังไม่แปลกมากเกินไป กิ๊บว่า palette นี้เป็น palette สำหรับคุณนะคะ ก็เหมือนกันกับกิ๊บนะคะ เพราะว่าอย่างกิ๊บอย่างเงี้ย palette ออโรราสีม่วงอย่างเงี้ยหรือว่าสีฟ้าอย่างเงี้ย คือกิ๊บก็ไม่ใช่คนที่จะแต่งหน้าสไตล์แบบนั้นเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบกิ๊บก็รู้สึกว่ามันแฟนซีมากไปนิดนึง คือเป็นเจ้าของโอเค แต่ว่าแต่งออกไปนอกบ้านเราก็คงไม่ได้ใช้อะใช่ไหมอ่ะสำหรับสีที่กิ๊บชอบเป็นพิเศษนะคะ แน่นอนนะคะ สี Kitty Cat นะคะ เป็นสีที่มีความ unique มากนะคะ แล้วก็คือเนื้อมันเป็นประกายสีชมพูก็จริงนะคะ แต่ว่าพอปัดลงมาที่ใบหน้าแล้วเนี่ยไม่ได้ดูเวอร์ไม่ได้ดูเด่นมากเกินไปนะคะ อีกสีหนึ่งที่กิ๊บชอบใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็คือสี Glow Getter นะคะสำหรับกิ๊บเนี่ยกิ๊บรู้สึกว่า Glow Getter กับ หนึ่งสี่สาม เนี่ยคือคล้ายกันมากๆ แล้วก็คล้ายกันมากไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีกิ๊บชอบความอุ่นของ Glow Getter มากกว่า กิ๊บก็เลยใช้สีนี้เป็นหลักนะส่วนสีที่กิ๊บใช้น้อยที่สุดนะคะคือสี Daydream นะคะ เพราะว่า มันมีความอมส้มมากเกินไปสำหรับกิ๊บแล้วเนี่ยกิ๊บใช้สีนี้เนี่ยไปการทาอายแชโดว์มากกว่านะคะ โดยรวมแล้วนะคะกิ๊บว่านะคะ palette นี้นะคะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าน่าสะสมสำหรับใครที่รักแบรนด์ Anastasia Beverly Hills มากๆอย่างกิ๊บนะคะ คือกิ๊บรู้สึกว่ามันต้องมีนะคะ แต่สำหรับบาง palette ที่มันแบบดูแฟนซีดูมากไปนิดนึง อย่างเช่น palette Aurora หรือ Moonshine อะไรเงี้ยกิ๊บก็เลือกมาเป็น palette นี้ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันยังมีสีที่กิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บใช้ได้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวกิ๊บยังมีเครื่องสำอางนะคะ ที่กิ๊บซื้อมาจากอเมริกาอีกหลายอันมากเลยที่ยังไม่ได้รีวิวให้สาวๆดูกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมที่channel นี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะหาของดีมาให้ได้ดูเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้กิ๊บขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ